ช็อตฟีลอุ้มลักขณาประกาศชัดบ้านใหม่เท่านั้นไม่รีโนเวทหลังบอลง้อขอโอกาสซ่อมบ้าน หลังจากก่อนหน้านี้ออกมายอมรับแยกทางสามีปิดฉากชีวิตคู่ เดินหน้าทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ของลูก และใช้ชีวิตเป็นซิงเกิลมัมแบบเต็มตัว พร้อมพาลูกสาวน้องดิสนีย์หอบข้าวของจากเชียงใหม่ย้ายมาอยู่กรุงเทพถาวรสำหรับคุณแม่สุดแซ่บอย่างอุ้มลักขณาแต่ล่าสุดบอลกฤษณะอดีตสามีได้เคลื่อนไหวผ่าน IG Story ด้วยการโพสต์ภาพกับลูกสาวทั้งสองคน พร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ว่าป๋าจะรีบซ่อมบ้านให้เสร็จ รอวันที่มาม่ากับลูกกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับ ถึงจะใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหนป๋าจะพยายามครับ ขณะที่สาวอุ้มลักขณาก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นช็อตฟีลอีกฝ่ายว่า บ้านใหม่ only no renovate ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับ ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามค่ะ